5, 4, 3, 2, 1, 0.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งานศิวิไลไลฟ์ค่ะ งานเปิดตัว Business Model and Application ศรีวิไลมอลล์นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าอยากรู้นะคะว่าภายในงานมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ยุคแห่งศรีวิไลกำลังมาถึงนะครับ เราอยากให้ศรีวิไลเนี่ยก็คือความเจริญความรุ่งเรืองนะครับ เกิดขึ้นที่นี่ ความตั้งใจของเรานะครับเราจะบอกว่าเราอยากจะเอาความเจริญ เอาเทคโนโลยี เอาโมเดลความคิดที่เรามีอยู่ในชีวิตอยู่ในความคิดของเราเนี่ยมาทำให้ทุกๆคนเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุข สิ่งที่เราทำที่นี่ผมบอกว่าเรากำลังทำสิ่งที่เมืองไทยยังไม่เกิดขึ้น และเรากำลังจะทำให้เกิดขึ้นนะครับ ทุกท่านผมบอกว่าวันนี้เป็นจุดเริ่มต้น แล้ววันนี้เป็นวันที่เราจะเริ่มใช้เริ่ม launch แอปพลิเคชันเป็นครั้งแรกนะครับ อยากจะบอกว่าที่นี่คือแอปพลิเคชันนี้จะกระจายไปทั่วโลก
จะบอกว่าแอปพลิเคชันของเราอ่ะง่ายไม่แตกต่างจากแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่ท่านเคยใช้ทุกวันนี้ทุกคนน่ะรู้จักเรื่องของการซื้อสินค้าออนไลน์อยู่แล้วที่นี่แหละคือที่ที่ใช่ เพราะไม่ได้จำกัดเฉพาะสินค้าที่ต้องมีราคาสูง ถึงจะสามารถนำเข้ามาได้ สินค้าในท้องตลาดผักผลไม้เรามาได้เลย และนี่คือการช่วยผู้คนได้อย่างแท้จริงนะคะ
ต้องบอกว่าแอปพลิเคชันของศรีวิไลมอลล์ดีมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งสีสันที่สะดุดตานะคะ แล้วก็รวมถึงฟังก์ชันต่างๆ ที่ใช้งานง่าย ตัวหนังสืออ่านชัดเจน ไอคอนชัดเจนนะคะ แล้วก็ระบบเข้าใจง่ายมาก
ผู้ประกอบการทั้งนะครับหลาย ๆ ท่านที่ต้องการหาตลาดใหม่ ๆ นะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดตัวนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านที่อยากหาช่องทางการขาย เชิญที่ศรีวิไลครับผม
ผมว่ามันเป็นธุรกิจที่ยั่งยืน และเราสามารถค้าขาย กับศรีวิไลไปได้เรื่อยๆ มีอะไรก็เอาเข้ามาขายเอาเข้ามาลงศรีวิไลก็จะกระจายสินค้าเราไปได้ทั่วโลกเนี่ยนะครับผมมองว่ามันยั่งยืน แล้วก็เป็นอาชีพสำรองอีกอาชีพหนึ่งที่เราทำเผื่อไว้ให้กับครอบครัวให้ลูกให้หลานเราอย่างเงี้ยนะฮะ ช็อปง่ายขายสบายรับรายได้ทุกวันที่ศรีวิไลมอลล์
ช็อปง่ายขายสบายรับรายได้ทุกวัน
ช็อปง่ายขายสบาย รับรายได้ทุกวันครับ
ช็อปง่ายขายสบายรับรายได้ทุกวัน
ช็อปง่ายขายสบาย รับรายได้ทุกวัน
ช็อปง่ายขายสบาย รับรายได้ทุกวัน
ช็อปง่าย ขายสบาย รับรายได้ทุกวัน
ช็อปง่ายขายสบาย รับรายได้ทุกวัน
ช็อปง่ายขายสบายรับรายได้ทุกวัน
ช็อปง่ายขายสบายรับรายได้ทุกวันที่ศรีวิไลมอลล์ค่ะ
ช็อปง่ายขายสบาย รับรายได้ทุกวัน